ทำรายได้จาก Facebook ครับ จากการโพสต์จากการทำสตอรี่แต่ว่าไม่ชอบการทำวิดีโอสั้นใน Facebook Reel ไม่ทำได้ไหม แล้วก็อยากจะโพสต์อย่างเดียวอะนะฮะเป็นไปได้หรือเปล่า คำตอบก็คือถ้าไม่ทำวิดีโอสั้นก็ได้ครับ ก็สามารถทำได้ แต่ว่ามันไม่ครบองค์ประกอบแล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันอาจจะไม่สมดุลสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าวิดีโอสั้นจาก Facebook Reel เนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถทำเงินได้เยอะเหมือนในสมัยก่อนแล้วครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงสำคัญอยู่ก็คือวิดีโอสั้นเนี่ยมันจะนำ traffic หรือว่านำลูกค้าจากด้านนอกเนี่ยเข้าสู่ช่องของเราได้ดีที่สุดครับ คุณจะสังเกตได้ว่าคนที่หารายได้จาก Facebook เนี่ยเขามักจะไม่ค่อยเปิดเพจกันแล้วเขาใช้ Facebook ส่วนตัวของตัวเองเลย แล้วก็เปิดเป็นแดชบอร์ดแบบมืออาชีพเอาแต่เพราะว่าเขาคิดว่ามันน่าจะได้เหรียญที่เยอะกว่า นะคือจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงแบบระยะสั้นเนี่ยมันก็สามารถทำได้นะ คนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนเรานั่นแหละ ที่อยู่ใน Facebook ของเราใช่ไหมเออเขาก็จะมาดูแล้วก็วนไปวนมาเขาทำบ้างเราทำบ้างวนกันดูนะเหมือนที่บอกว่าปฏิสัมพันธ์สินู่นนี่นั่นนะเหรียญวิ่งดีคือมันไม่ใช่หรอกครับ คือเราวนกันดูไงเราพยายามไม่ไม่เลื่อนผ่านกันและกัน มันก็เลยสามารถเกิดสิ่งนั้นได้ แต่ว่าไม่คิดว่ามันเหนื่อยไปหน่อยละ <laughs> ผมคิดว่ามันเหนื่อยนะการเข้าไปดูหนึ่งครั้งถ้ามันครั้งละสิบบาทยี่สิบบาทก็ว่าไปอย่างใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เลยนะครับ ทุกอย่างพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันจะทำได้ไม่นาน เพราะว่าเราเหนื่อย เราเหนื่อยเราไม่ค่อยมีเวลา เราต้องทำกิจกรรมในชีวิตจริงอยู่บ้างใครจะมานั่งจดจ่อแบบไปหมุนหมุนดูแบบนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่านำลูกค้าจากภายนอกเนี่ยเข้าสู่ช่องของเราดีกว่า ดีกว่าที่ตัวเองจะต้องไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน คุณพอจะเก็ตไหมนะพอเป็นคนภายนอกที่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขากับคุณไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่เขาเข้ามาจากคอนเทนต์ที่คุณสร้างนั่นหมายความว่าเออคุณเป็นความชอบของเขาจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะนิสัยแบบไหน คุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าคุณจะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองเสมอๆคุณเชื่อผมนี่ ผมปั้นคนมาไม่รู้กี่คนแล้วในการทำช่อง YouTube นะครับ คนละแวกบ้านผมนี่แหละ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เนี่ยนะครับที่เขามาขอความคำแนะนำจากผมเนี่ยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นเลย แต่เพียงแค่ว่าเขานำเสนอตัวเขาเองขึ้นมา แล้วเขาก็สามารถมีแฟนคลับของเขาเองได้ ถึงมันจะไม่ได้เยอะมากแต่แฟนคลับเหล่านั้นเนี่ยพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะมาดูวิดีโอของคุณดู คอนเทนต์ของคุณนะมากกว่าที่คุณต้องเอาเวลาที่จะมาจดจ่อผัดกันดูอะไรแบบเนี้ยนะครับมันไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่สำหรับผมนะในเชิงของการทำเงินนะการทำเงินออนไลน์เนี่ยหลายคนลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วหลักการของมันก็คือคุณทิ้งผลงานลงไปในโซเชียลนั้นๆนะในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคุณทิ้งผลงานคุณลงไปปึ้งแล้วให้มันทำงานโดยอัตโนมัติแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง นะมันคือนี่แหละที่คนอยากมาทำอะไรเพราะแบบนี้ มันทำงานมันเองได้เราไม่ต้องมาจดจ่อกับมันแต่คุณลองคิดภาพดูว่าคุณยังต้องมาจดจ่อกับมันโดยการนั่งดูเพื่อให้เกิดเงินเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับงานประจำนะครับเพราะฉะนั้น จงเริ่มต้นทำมันด้วยความชอบทำมันด้วยความเข้าใจมันนะครับทำให้ครบองค์ประกอบการทำทุกอย่างครบองค์ประกอบการลงวิดีโอสั้นการโพสต์การทำสตอรี่หรือแม้กระทั่งการแบบที่คุณเข้าไป active บัญชีบ้างเข้าไปกดไลค์กดแชร์อะไรบ้างเนี่ยมันจะทำให้ระบบอัลกอริทึมมองว่าคุณนะใช้งานเป็นประจำแล้วมันก็จะสามารถนำ traffic จากภายนอกมาได้คุณลองนึกภาพดูว่าคุณเป็นไกด์อ่ะ นะสมมติว่าอัลกอริทึมของ Facebook เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับไกด์อ่ะเออไกด์เนี่ยอยากจะนำพาคุณไปเมืองแบบไหนระหว่างเมืองร้างกับเมืองที่มีแบบเออสิ่งที่มันดึงดูดอ่ะมีผู้คนไปใช้งานประจำมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆจัดองค์ประกอบดีๆคุณว่าคนชอบแบบไหนมากกว่าก็เหมือนกันถ้าบัญชีคุณไม่มีการ active เลยหรือว่าทำให้ครบองค์ประกอบเนี่ยนะฮะมันก็ยากที่ ไกด์เนี่ยจะนำพาลูกค้าเข้ามาในเมืองของคุณเข้ามาในบ้านของคุณนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะทำหารายได้นะครับทำให้ครบองค์ประกอบวิดีโอสั้นก็ต้องทำโพสต์ก็ต้องทำตามวาระโอกาสเพราะปัจจุบันนี้นะผมเห็นเยอะนะว่าคนน่ะนิยมใช้ เอ ไอ ขี้เกียจทำเองไงเอา เอ ไอ ไป gen รูปภาพมาทำแบบนั้นแบบนี้คือ เขียนมาแจก prompt แจกอะไรกันแบบนี้จริงๆแล้วไอ้ prompt เนี่ยเราเขียนขึ้นมาเองได้นะเพียงแค่หัวของเราเนี่ยมีความ create นะครับเมื่อไหร่ที่คุณไป copy prompt เขาแล้วคุณก็มาโพสต์ของคุณเองเนี่ยนะครับคุณไม่ได้เป็น original เนื้อหาของคุณไม่ได้โดดเด่นถ้าทุกคนทำได้คุณทำมันได้ง่ายเขาก็ลอกเลียนแบบคุณได้ง่ายรายได้มันก็จะไม่ยั่งยืนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่การทำงานของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเริ่มต้นได้ยากคนทำตามได้ยากนั่นแหละเนื้อหาคุณจะเป็น original แล้วคนที่แบบทำตามคุณไม่ได้คู่แข่งมันก็จะน้อยแล้วเงินมันก็จะเยอะขึ้น นะครับก็แนะนำตามนี้ว่าให้ทำให้มันครบองค์ประกอบสู้ๆเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังหารายได้จาก Facebook Reel นะครับผม ต้องบอกว่าคนที่กำลังหารายได้จาก Facebook สิเออนะฮะโอเคสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้